400 กรัมมา ไม่คิดว่าเขาจะเสิร์ฟให้ทั้งชิ้นแบบนี้จริงๆ ได้กินทุกส่วนของปลาจริงๆทุกคนนี่ทั้งชิ้นบอกเลยไม่ถึง2ใบเท้า
ชิ้น
ได้กินทุกส่วนของทูน่ายักษ์เลยอะเรื่องความสดพายกให้ซูชิฮีโร่เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ส่วน
แล้วเชฟเขาก็จะมีเมนู special สำหรับคนที่มาดูแล่ปลาด้วยนะ บอกเลยว่าอร่อย feel เหมือนกินโอมากาเสะเลยกินคำนี้บอกเลยว่าคุ้มแล้วเมนูนี้พี่พาสั่งนะทุกคน
แค่ได้ เม
พี่บอกว่าไม่คิดว่าเขาจะเสิร์ฟมันไซส์ใหญ่ขนาดนี้ บอกเลยเป็นด้งที่ละลายในปากนี่เลยเมนู
และ
special เป็นส่วนหัวของปลาทูน่ายักษ์บอกเลยว่าอร่อยมาก
บอก
ถ้าไม่ได้มาดูแล่ปลาจะไม่ได้กินแบบนี้เลยเป็นคานิมิโซะหอยเชลล์ไข่ปลาแซลมอนบนข้าวสวยร้อนๆคือดีจานถ้าเธอมาจะต้องลองคือมากุโระซูชิสุดคุ้มเนี่ยคุ้มมากชูโทโร่2อากามิสายังมีทูน่ามากิอีกสามที่ขาดไม่ได้เคยเห็นแต่ในทีวีนากาโอจิเนื้อแดงติดซี่โครงให้หอยมาขูดแบบนี้ด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากมาวันที่แล่ปลาสดๆเท่านั้นถึงจะได้ขอให้เชฟไปปรุงจะได้กินไข่กระดูกปลาที่ได้คอลลาเจนเต็มๆแบบนี้ด้วยอร่อยมากกินวุ้นหวานๆเลยทุกคนท้ายด้วยของหวานพี่เราสั่งมา
ส่วนนี้ ร้าน อีก เซต และ และ น เขาจะ ต้อง กิน สุก เหมือน ปิด
ส่วนตัวเนี้ยเขามีแจกให้ชิมฟรีด้วยบอกเลยใครมาดูวันที่แล่ปลาจะได้ของฟรีเยอะมากสำคัญอร่อยคุ้มสุดๆแน่นอนร้านนี้กินเสร็จเขาจะมีพุดดิ้งให้คนละถ้วยใครอยากมาดูเขาแล่ปลาโทรมาจองก่อนได้เลยพิกัดตามนี้
บอก ที่ แน่ ใคร โทร